สวัสดีครับพบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดเช่นเคยครับ มาพบกับอาจารย์เหน่งโอปซังเมื่อไหร่ต้องบอกว่า มีเซอร์ไพรส์ มีความเป็นสิริมงคลเกิดขึ้นนะครับ อาจารย์เหน่งชอบสวดมนต์ไหว้พระมากๆโดยเฉพาะ พระคาถามหาจักรพรรดิครับ และพระ ที่อาจารย์เหน่งโอปซังนะครับ ส่งมามอบไม้ชมกันก็คือพระประจำวันเกิดครับ พุทธาภิเษก ยี่สิบห้า ศตวรรษนะครับปางวันจันทร์ครับ ทองเหลืองสวยงามเลี่ยมเรียบร้อยเลยนะครับเป็นสิริมงคลมากๆนะครับ พุทธบารมีเมตตาแคล้วคลาดปลอดภัยสมความปรารถนาในทุกสิ่ง ในทุกสิ่งทุกประการนะครับ ต้องขอบคุณอาจารย์เหน่งมีอะไรดีๆมักจะส่งมาให้บิ๊กแอ๊ดเสมอๆนะครับเจอกันเมื่อไหร่ก็ได้คุยเรื่องของการไหว้พระสวดมนต์ทำบุญ และพระเครื่องต่างๆครับวันนี้นำให้ทุกท่านได้ชมนะครับ และมีบางช่วงบางตอนที่ผมได้ ไปสนทนากับอาจารย์เหน่งโอปซังนะครับไปชมกันนะครับถ้าชื่นชอบหรือจะคุย นะครับบารมีพระต่างๆลองโทรไปนะครับที่ผมเอ่อเบอร์ที่ผมได้ให้ไว้นะครับก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับ คุยกันอย่างสนุกสนานฉันมิตรครับผมวันนี้ขอบคุณครับผม
ผมก็จะขอให้ความคล่องคล่องตัว ให้เกิดความคล่องตัวทั้งทางโลกอ่าใช่ฮะทั้งการงานคล่องตัวทั้งการงานแล้วก็ทั้งทางธรรมด้วยนะครับ
และการงาน อ๋อหมายถึงนั่งปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้ก้าวหน้าด้วย
ใช่ ใช่ครับเราก็เมื่อเราอธิษฐานอย่างเงี้ยแต่การอธิษฐานนี่ต้องต้องต้องขอบอกว่าต้องอธิษฐานบ่อยๆอ่าอธิษฐานเกี่ยวกับอ่า
อ่า อ๋อ ครับ
อย่างเช่นสวดมนต์อย่างเงี้ยนะฮะบทสวดมนต์
ครับ ครับ
อ่าเราจะสวดมนต์ ข้าพเจ้า จะอธิษฐานสวดมนต์ ระยะเวลาเจ็ดวัน
อืม
เราตั้งจิตอธิษฐานมันเป็นกำลัง
เป็นกำลังถ้าเราทำได้ตามนั้น
เราก็มีกำลังขึ้นไปอีกนะ
มีสัจจะขึ้น
สัจจะ
อ่าใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เออแล้วแจ๋วเลย ต้องบอกว่า อาจารย์เหน่งเล่าให้ฟังนะครับว่า ผมเคยได้ไปอ่านหนังสือนะครับเขาบอกว่า โอ้โหพุทธานุภาพพุทธาคม เมตตาศักดิ์สิทธิ์สมความปรารถนานี่แหละครับ ก็ อธิษฐานสิ่งหนึ่งสิ่งใด ย้ำว่า ตั้งนะโมสามจบและอธิษฐานนะครับ